หนึ่งนะครับ วันนี้ขุนซ้ายสอมาริวันจะหลังจากโควิดมานาน
เอาแดงมา
หยุดมานานตอนนี้ท้าแม่นะครับ
นี่นี่มัน
เตะครั้งละบาทร้อยทีร้อยบาท อ่ะ ดูผลงานตั้งแต่ไม่ได้ซ้อม ใครดูสิอ่ะ <laughs> เอาเลย
ยัง
เริ่มยัง เริ่มยังหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้าดังๆ
หลอดตีนั่น
ดังดังแรงดังดังแรงแรงเร่งเร่งเร่ง
เฮ้ย
เร่ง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 อีก
ลอย
<laughs> หมดแรงหมดแรงไหมอ่ะอ่ะมาร้อยทีร้อยบาทมาอ่า <laughs>